การที่จะเปลี่ยนจาก อี วี conversion เนี่ยด้วยรถพวกนี้อย่างน้อยๆอ่ะรถเมล์อย่างเงี้ยแน่นอนเนาะรถที่วิ่งในเส้นทางที่สั้นๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปไกลการชาร์จไฟง่ายตัวเนี้ยยังไงก็คุ้มนะถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยตัวนี้ต้องมาก่อนไม่ใช่ว่ารถวิ่งในกรุงเทพเชียงใหม่แล้วมันจะไปเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนหรอก
ไม่ได้
หลายวันที่เลยผ่านหลายปีที่เลยผ่านที่เราได้เคียงข้างเดินด้วยกันมานานที่เราได้ฟันฝ่าทุกปัญหาต่างๆให้เราร่วมเดินทางถึงวันนี้มาได้นี่แหละคือฮีโน่ พวกเรานี่แหละคือฮีโน่
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับอาจารย์ชัยมงคลงวดชัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณธนีสวัสดีท่านครับ
วันนี้เรามีหัวข้อใหม่ครับที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อี วี conversion มันชื่ออาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่จริงๆแล้วมันน่าจะแปลให้เป็นภาษาไทยอาจารย์ลองแปลหน่อยนะครับ อี วี conversion
อี วี ก็คือ Electric Vehicle ก็คือรถไฟฟ้าตรงตัว Conversion คือการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงเอารถที่มีเอาเครื่องยนต์ที่มีอยู่เนี่ยเอาออกแล้วก็เอาชุดขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามาใช้ให้นึกถึงรถเด็กเล่นสมัยก่อนนะหรือว่ารถบังคับเนี่ยนะครับ
เขาเรียกรถทามิยา
ถ้ามีย่ารถบังคับนะครับนะก็คือตัว control นี่คือไอตัวสัญญาณวิทยุถูกไหมครับแล้วเอาถ่านใส่นะแล้วก็จูนให้เข้ากันแล้วก็ใช้แม้แต่รถสมัยก่อนเด็กๆนะฮะที่เราเอาแบตเตอรี่ใส่
รีโมท เล่นอยู่เล่นอยู่ผมผมไม่ได้เล่นแล้วลูกผมเล่น
นะครับ หลักการเดียวกันครับก็คือเอามอเตอร์ใส่หมดไอแบตเตอรี่ใส่คือเป็นพลังงานก็เหมือนน้ำมันนะมอเตอร์คือตัวขับเคลื่อนตอนนี้มันเป็นเวลาที่ถ้าดูวัตถุประสงค์ของนำ อี วี มาใช้คืออันนี้เรื่องในเรื่องพลังงานถูกไหมครับเพราะน้ำมันเนี่ยราคาสูงอันที่สองในเรื่องของมลภาวะปัจจุบันที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อคลิปแรกนะครับมีเรื่องของตอนนี้มันเป็น stage ที่เจ้าของรถผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะกำลังพิจารณาว่าจะเปลี่ยนรถเป็น อี วี ดีไหมนะฮะนโยบายรัฐบาลก็มาเรื่องภาษีภาษีเนี่ยเขาก็มาทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีซัพพลายเออร์หรือว่า vendor รายย่อยที่นำมาชิ้นส่วนนะที่เป็น conversion อี วี เนี่ยมาเสนอนำเสนอมาจำหน่ายในข้อพิจารณาที่จะเปลี่ยนเป็นจากสมมติว่าเป็นรถเมล์ดีเซลนะครับสี่สิบ สี่สิบห้าที่นั่งเนี่ยเป็นรถที่ใช้ อี วี ในการขับเคลื่อนเนี่ยจุดแรกคือแล้วเขาก่อนที่จะทำคือเขาก็ต้องสอบถามในเรื่องของรถว่าคุณรถรุ่นไหนนะน้ำไอ้สเปคเป็นรถสิบสองตันสิบห้าตันเป็นรถขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่ใช้ในขนาดกี่แรงม้านะฮะแต่อาจจะเทียบเป็นกิโลวัตต์นะเพื่อนำไปเทียบกับเรื่องมอเตอร์แล้วก็ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนต่างๆเรื่องเกียร์อาจจะใช้ไม่ได้อาจจะต้องเป็นใช้เกียร์ที่ติดกับมอเตอร์นะเรื่องเฟืองท้ายเรื่องอื่นต้องปรับตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งต้องมีการทดสอบรถทีนี้ในการเปลี่ยนเป็น อี วี เนี่ยในจุดที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักของของรถก็คือตัวแบตเตอรี่นะ
ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งค่าใช้จ่าย
ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างบางค่ายเนี่ยที่ผมได้ได้เสนอแล้วคือนำรถดีเซลนะครับรถบรรทุกเนี่ยขนาดยี่สิบห้าตันและสิบล้อเนี่ย
ครับ
มาเปลี่ยนเป็น อี วี ค่าใช้จ่ายประมาณประมาณสามล้านเป็นค่า
สามล้านนี่ค่าอะไรครับ
หนึ่งล้านเป็นแบตเตอรี่ <laughs> นะที่เหลือสองล้านเป็นมอเตอร์กับชุด control นะต้องใส่ไฟทั้ง
แต่มันก็แพงเกินไปนะสามล้านเนี่ย
ก็แพงก็บอกผมถามคุณธานีไงใช่ไหม
เออ
ซื้อซื้อรถบรรทุกได้คันหนึ่ง
มันได้มันไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนแค่เปลี่ยนนี่มันก็ไม่คุ้มละ
นะ นะในในประวัติศาสตร์รถบรรทุกบ้านเราผมถามว่าคุณธานีนะครับสมมติว่าคุณธานีขายฮีโน่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยรถสิงห์ไฮเทคเนี่ยนะเมื่อก่อน
สิ่งไอ้เด็กมันรุ่นเก่า
ไม่ไม่ตอนขายไม่เอาเอารุ่นเก่าเป็นเป็นในฮีโน่เมกาแล้วกันนะ
อเมริกา
เมกาตอนขายใหม่คันเท่าไหร่ครับ
กี่ปีก่อนอะอเมริกานี่มัน
อ่า สิบห้าปี
ล้านกว่ามั้ง
ล้านกว่าตอนนี้รถมือสองเมกาคันเท่าไหร่ครับ
เออ ก็ยังเป็นล้านอยู่นะ
เกิดอะไรขึ้นคุณธานี
เกิดขึ้นอะไรขึ้นเอาก็เงินมันเฟ้อไง
เพราะว่าในในแง่ของ commercial truck นะอย่างรถค่ายญี่ปุ่นนะ
เออ
เนื่องจากว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้มันติดตลาด
เออ
ก็คืออันที่หนึ่งคือตลาดรถมือสอง
เออ
นะชิ้นส่วนที่เป็น junk
เออ
นะ used used part ใช่ไหมฮะเต็มตลาดเลย
เออเออเออ
ไม่เข้าศูนย์ ผมก็มีช่างข้างทางซ่อมให้หมด
ซ่อมได้
ถูกไหมฮะ
ซ่อมได้
มันเป็นเหตุที่ว่าทำไมรถอเมริกายังเกือบจะล้าน
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังใช้กันอยู่
ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเหลือเท่าไหร่ครับ
อ่ายังใช้กันอยู่ รถเก๋งก็ก็เอาไปทิ้ง
สามสิบปี สามสิบปีไปแล้ว เพราะนั้นมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการที่เขาคิดเยอะนะมีทุนน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย เอาคันนี้มันยังทำงานได้อะถูกไหม
เขาทำเงินได้
ทำเงินได้อยู่ ปัจจัยที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนตัวนี้คือในเรื่องของราคาเชื้อเพลิง
น้ำมันมันค่าใช้จ่ายมันสูง
น้ำมันมันแพงอืม
ค่าซ่อมมันก็สูง
แต่นี้พอพูดถึงค่าเชื้อเพลิงมันเกิดว่าผมมีรถอยู่ร้อยคันเนี่ย
อืม
ผมจะเปลี่ยนผมคิดหนักนะ
ก็คิดหนักก็ว่ามันราคามันไม่ไหว
คิด ถูกไหมอีกปัจจัยอีกอันหนึ่งที่กำลังมองเมื่อเช้าที่คุยกับไอ้ผศสุวิทย์เนี่ยก็คือในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการซ่อมบำรุง
อืม อืม อ่าไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะเพราะว่าเรารู้ว่าค่ายที่เขาทำมาเนี่ยเขาเน้นการขาย
อืม
การซ่อมบำรุงเนี่ยจะสู้เขาเรียกระบบเนี่ยจะสู้ของญี่ปุ่นหรือฝรั่งไม่ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าคนไทยนี่เก่ง
อืมอืม
นะรู้จะมีหัวดัดแปลงแล้วก็ในอนาคตผมคิดว่ามันอยู่ในมือก็คือมันไม่ยากเกินไป
อืม อ่าอ่า
นะทำการบำรุงใน stage เบื้องต้นเนี่ยการ educate หรือการกระจาย knowledge เนี่ยสำคัญ
ใช่ใช่
นะแล้วว่าทีมงานที่จะซ่อมเนี่ยจะต้องมาปรับความรู้ใหม่
ใช่
อีกสิบปีเนี่ยช่างที่ซ่อมรถไอ้เขาเรียกรถเบนซินนะฮะรถดีเซลที่เป็นสันดาปภายในเนี่ยนะฮะถ้าไม่ปรับตัว
ก็ไม่ตกงานไงแต่ตกงาน
คุณก็ซ่อมช่วงล่างไป <laughs> ซ่อมเบรกไปก็แก้
มันงานก็หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
และจุดที่เป็นจุดสำคัญที่ผมคิดว่าบริษัทรถ อี วี หลายหลายค่ายเนี่ยให้ความสำคัญคือเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าในระบบรถ
ครับ
อี วี เนี่ยนะฮะรถบางยี่ห้อนะไฟที่ใช้มาปั่นมอเตอร์มันสามร้อยกว่าโวลต์
ครับ อืม
บางยี่ห้อหกบางยี่ห้อหกร้อยโวลต์ถูกไหมครับ
อืม
มันเป็นจุดที่เกิดความเสี่ยงถ้ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
แล้วในจุดที่มันวงจรไฟยังต่อ
อาร์ค
มาไม่ได้รับการตัดนะฮะในในรถ
อืม
อี วี มันจะมี safety plug อยู่
ใช่
เหมือนคัทเอาท์บ้านเราเหมือนเบรกเกอร์บ้านเรานะฮะในสิ่งเหล่านี้นะฮะควรจะต้องมีการ
ใช่ใช่
sharing ไปยังหน่วยที่ทำทำเรื่องกู้ภัยถูกไหมฮะนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเข้าไปโดยที่ไม่มีการตัดระบบความปลอดภัยแล้วเนี่ยอันตรายคนช่วยเนี่ยนะฮะอันตราย
ใช่ คนคนช่วยอาจจะอันตราย <laughs> เอ๊ะก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องเอ่อการซ่อมบำรุงนะอาจารย์ผมอยากจะโฟกัสนิดนึงก็คือว่า ไอ้ conversion จริงๆแล้วเนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามันสามล้านเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นทุนที่มันไม่ได้ mass product เนาะมันอาจจะเป็นต้นทุนที่อาจจะไม่จริงอะ
อืม หนึ่ง ครับเป็นไป
ต้นทุนหลอกๆอ่ะคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่บอกว่ายังไงยังไงไอ้พวกมอเตอร์พวกชุด control อะไรมันจะสองล้านผมก็เป็นไปไม่ได้มันก็แพงไปหน่อยนะ
ก็คือบอกว่ามันมันมัน economy
อาจจะไม่ใช่ต้นทุนที่แท้จริงเนาะแต่ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นไปได้
economy scale ยังไม่ได้
แบตเตอรี่เป็นไปได้แต่ว่าไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยผมว่ามันไม่ถึงนะมันน่าจะแบตเตอรี่ล้านหนึ่งแล้วอุปกรณ์อื่นล้านหนึ่งนี่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่ แต่คุณธานีต้องให้ค่าโน้ตฮาวไงค่าคาวิชาก็ด้วย
อ๋อ่ อ๋อจริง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 
ถูกไหม
มันมันมีไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของเนาะมันค่าใช้จ่ายเรื่องกำไรเอ่อเรื่องการเอ่อเทคนิคในการทำค่าแรงประกอบถอดอะไรอีก
ใช่ไหม ค่าโน้ตฮาว อืม ทีนี้ อี วี เนี่ยนะฮะถ้าเรามองเราก็ยิ้มยิ้มไงแต่ อี วี ยังไงนะมันต้องมีแบตเตอรี่เล็ก สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เพราะอะไรครับ
เออ
ในระบบไฟฟ้ารถยนต์เนี่ยยังต้องใช้ระบบไฟ ดี ซี สิบสอง ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่
มันคนละโวลต์กัน
ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยในระบบการ convert ไป convert มาเนี่ยมอเตอร์หรือว่าตัวชาร์จไฟเนี่ย
เออเออ เออเออ
มันมีความยุ่งยาก
เออเออ
นะเพราะนั้นมันมีค่าเทคโนโลยีอยู่ถูกไหมฮะ
เข้าใจอันนี้ก็จะแยกกันอ่าแต่นี้ประเด็นของมันคือว่า
ใช่ไหมฮะ
เรามองในแง่ของการที่เราจะทำให้ตลาดตรงนี้มันมันมันเติบโตเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมที่ว่าอย่างอ่าเดวิดแบ็คแฮมอ่ะเขาไปลงทุนทำบริษัท
ครับ ครับ อืม
อี วี conversion นะ
ครับ
แต่ว่าเป็นรถเก๋งเนาะเอารถเก๋งโบราณเนาะที่ตัวถังมันดีเนาะ
อืม ครับครับ
แล้วมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดแล้ววิ่งฉิวกันเลยมันเท่อะรถ
โอเค
สไตล์
conversion นะ
คลาสสิกอะแต่ว่าอัตราเร่งแม่งโคตรดีเลยอะไรพวกเนี้ยเพราะเครื่องยนต์มันคุณหาไม่ได้หรอกคุณซ่อมไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็มีตลาดของเขาเนาะตอนนี้ตลาดไอ้ไอ้
ใช่ใช่
อี วี conversion ที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยรถบัสกับรถบรรทุกเนี่ยอาจารย์จะไปเปลี่ยนใครตลาดที่เราใช้อะ
รถบรรทุก จริง จริงๆแล้วตลาดที่มีตังค์คือตลาดรถบรรทุกครับ
เออ
รถบัสเนี่ยคุณธานีครับกรุงเทพเชียงใหม่ได้ตังค์ <laughs> เที่ยวเท่าไหร่
เอออันนั้นอาจจะไม่มีอนาคตเออเออ
ถูกไหมฮะ แต่ตลาดรถไอ้ที่เป็นเป็น fleet เนี่ยอันนี้มีอนาคตเพราะปัจจุบันเนี่ยบริษัทที่เป็น
เออ ยกตัวอย่างเช่นรถที่เขาขนไอ้
ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์ตาม container yard
อ่า
อย่างเงี้ยเขาน่าจะใช้ไฟฟ้านะ
ตามมาแล้ว ครับเพราะว่าเส้นทางมัน fix ไง
อ่า
ถูกไหมฮะ
แล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็น conversion ล่ะ
มันมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ
เครื่องยนต์ก็เก่าแล้วอะไรก็เก่าแล้วไม่คุ้มแล้วเปลี่ยนเลยอย่างนี้ไม่ดีเหรอ
การเกิดของตรงเนี้ยมันเพิ่งเริ่มเกิด
เออ
ถูกไหมฮะ
คนแรกที่ต้องทำคือรถพวกนี้แหละรถหัวลากที่ตู้คอนเทนเนอร์ในใน
ถูกถูกครับถูกครับ
shipyard นั่นแหละการที่จะเปลี่ยนจาก อี วี conversion เนี่ยด้วยรถพวกนี้อย่างน้อยๆอ่ารถเมล์อย่างเงี้ยแน่นอนเนาะรถที่วิ่งในเส้นทางที่สั้นๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปไกลการชาร์จไฟง่ายตัวเนี้ยยังไงก็คุ้มนะถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยตัวนี้ต้องมาก่อนไฟแนนซ์ไม่ปล่อยมันก็จบเพราะว่าเขาบอกว่ายึดมาก็ไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคือเท่าที่ดูบริษัท อี วี หลายอันหลายหลายหลายบริษัทเนี่ยเขา present เฉพาะไอ้ตัวราคาแล้วก็ต่อกิโลการใช้แต่ไม่ได้ compare ว่าถ้าเทียบกับน้ำมันเนี่ยมันดีกว่ายังไงถูกไหมฮะหรือว่า maintenance ระยะยาวเนี่ยที่ต้อง หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ทำอะไรบ้างนะหรือว่าแม้แต่ไอ้ตัวสารหล่อลื่นนะหรือว่าไอ้ตัว coolant ที่ตรงเนี้ยถ้ามันทำเป็นแพ็กเกจได้เหมือนเราทำไอ้ซื้อ contract ถูกไหมฮะลูกค้าได้รู้ว่าถึงเวลาเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรบ้างมันครบเนี่ยเขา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 ก็ตัดสินใจได้ว่าเขาจะไปต่อ
คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นแผนการเงินเนาะ
ใช่ครับ
ในแผนการเงินอันนี้ผมเข้าใจหลักการเนาะหลักการมันคือว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ดูรถหรอกเขาดูเงิน
อืม ครับ
ถ้าเงินมัน work เราค่อยไปดูรถ
ครับครับอืม
ฉะนั้นตอนนี้เราไปคิดว่าเราไปมองที่รถมากเกินไปไงจนลืมไปว่าสิ่งแรกที่ต้องก่อกำเนิดขึ้นมาก็คือแผนการเงินว่ามัน
ครับ
work ไหมแผนการเงินแล้วถึงจะมาดูแผนการรถ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้แผนการรถแต่ว่านี่เรายังไม่พูดแผนการเงินเนาะ
ครับ
เราจะพูดแผนการรถก่อนว่าเรื่องรถเนี่ยถ้าเรามองว่ายังไงก็คุ้มนะในแง่ของในแง่ของ
ครับ ของ
ทฤษฎีทฤษฎีเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเดี๋ยวราคามันก็ลงมาเองอะ
ครับ ครับเดี๋ยวมันแข่ง <laughs> แต่ volume มันเยอะ
เอ่อแล้วก็จำนวนมันก็จะมากขึ้นเองมันจะคุ้มค่าเอง
อืม
สมมติว่าผมตีว่ามันคุ้มค่าแล้วกันแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเรามาพูดในเชิงเทคนิคนิดหน่อยเนาะหลักการของมันคือว่าที่เราจะมาเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ดีเซลทิ้งไปตัว
อืม เครื่องยนต์เครื่องยนต์หม้อน้ำนะแล้วก็ระบบข้างล่างที่มันเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทั้งหลายเนี่ยหล่อเย็นทั้งหลายเอาออกหมดนะฮะ
อ่า อ่าทิ้งไปเกียร์อยู่ไหม
เกียร์ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะมอเตอร์กับเกียร์มาด้วย
มอเตอร์กับเกียร์มาแล้วกันหมายความว่าไง
หมายถึงว่ามอเตอร์มันหมุนมันหมุนหมุนเครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่มอเตอร์เนี่ยมันทดตอนนี้รอบมอเตอร์มันสูงถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
ถ้าไปทดกับเกียร์เนี่ยเกียร์มันรับไม่ได้ต้องไปเกียร์ห้าเอาเกียร์ออก
ก็ต้องเอาเกียร์ออกสิ เอาเกียร์ออกก็ไม่มีเกียร์แล้วดิ
ถูกไหม มันมีเกียร์มามากับมอเตอร์
อ๋อต้องซื้อเกียร์พร้อมมอเตอร์
ครับนี่ นะฮะมอเตอร์กับเกียร์มามามาพร้อมกัน
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็หมายความว่าชุดเกียร์เก่ายกทิ้ง
ยกทิ้งครับ
ซื้อเกียร์กับมอเตอร์มาใหม่ตอนนี้ปัญหาคือแล้วระบบอื่นล่ะ
ระบบ
เฟืองท้ายระบบเบรก
ระบบเบรกเนี่ยนะถ้าดูใน performance รถเนี่ยน่าจะใช้ได้ถูกไหมฮะเพราะว่ารถน้ำหนักรถเท่ากันนะหรือว่าถ้าเป็นรถบรรทุกก็คือยี่สิบห้าตันเบรกมันออกแบบมาเผื่ออยู่แล้วแล้วระบบที่มันจะเปลี่ยนก็คือในเรื่องของแชสซีมันต้องไปเจาะมันต้องไปยึดมันต้องไปนั่นนี่แชสซีรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะฮะมันจะมีเรียกศาสตร์ของมันในการเจาะในการเชื่อมอะไรมันจะมีข้อข้อ
โอ้ต้องมีเทคนิคอีกอะ
เทคนิคครับมันก็ต้องใช้
ต้องมืออาชีพนะ
มืออาชีพ
อันนี้ก็ยากเหมือนกัน
อันนี้ถ้าเป็นอู่รถดำอะไรเนี่ยอันนี้เขาหวานเนี่ยเพราะว่าทำทุกวันแต่ถ้าเป็นเราเนี่ยนะเราไปทำมันได้ไหมมันได้
อ่าอ่า อืม
แต่ระยะยาวเนี่ยนะอย่างเช่นเราไปเชื่อมถูกไหมฮะไม่นานไม่เกินปีหนึ่งแชสซีมันขาดถูกไหมฮะ
คือโอกาสเสี่ยงมันก็สูง
เพราะนั้นมันจะต้องมีไอ้อะไรเจ้าหน้าที่เทคนิคที่มีความรู้
อืมเข้าใจละ
นะเฮ้ยเจาะนี้ได้นี่เจาะไม่ได้นี่ต้องดามถ้าดามนี่ต้องดามยังไงหรือว่าการวางไอ้ตัวเฟรม
เข้าใจ อืม
นะฮะต้องวางปากฉลามหรืออะไรเนี่ย
คือต้องมีคนที่มีความเชี่ยวชาญทางเรื่องเชสซีอ่ามาบอกว่าไอ้ยึดได้ยึดไม่ได้อันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ มาแนะนำ นะ ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าแล้วเราจะเปลี่ยนมันต้องเยอะแยะขนาดนี้มันก็จะทำให้ผมสงสัยเหมือนกันว่ามันจะคุ้มเหรอซื้อใหม่ไม่ดีเหรอ
คือรถใหม่เนี่ยนะฮะผมถามว่ามูลค่าเนี่ยนะมูลค่ารถกับไอ้เฉพาะ conversion เนี่ยนะอันนี้เรารู้เลยว่ามันคนละราคากันถูกไหมฮะ
รถใหม่หกล้าน conversion สามล้านแล้วเราจะเลือกคันไหนอะ
นะ ตอนนี้ตอนนี้โดยพฤติกรรมลูกค้าบ้านเราที่เป็นเจ้าของรถที่ซ่อมมีอู่เองคุณธานีเขาเรียกอะไร
เขาประหยัดดิ
เขาประหยัดถูกไหมเพราะว่าช่างเขาทำได้อะถูกไหม
เขาก็อาจจะคิดว่าคิดว่าเฮ้ยลองดูก่อนนะใช้ไปสักรุ่นหนึ่งอะรุ่นนี้ให้มันหมดหมดไปก่อน
เออ เอาอย่างง่ายๆนะใกล้บ้านคุณธานีผมไม่พูดล้อเหลืองนะถูกไหม
เออ เออเออเออ
จะซื้อรถใหม่หรือจะเอารถนี้
ก็รถใหม่ก็มันก็อาจจะมันยังไม่มั่นใจก็รถเก่าก็ยังมีอยู่ไม่รู้จะทำยังไงกับมันมันก็เก่าพอแล้วก็
เออแปลงเอา อ่า
เครื่องยนต์ก็ไม่ไหวแล้ว
เออ
ก็ลองเปลี่ยนดูก่อนเนี่ยก็ก็จะมีตลาดพวกนี้เหมือนกัน
ถูก เนี่ยฮะเพราะว่าเถ้าแก่รถไม่เจ้าของรถไอ้ผู้ประกอบการที่เป็นเถ้าแก่หลายคนเนี่ยโตมาจากตรงนี้ไงถูกไหมฮะ
เขาเสียดายรถเขาด้วยล่ะ
ถูกไหมฮะ
ไม่งั้นก็เอาไปทิ้ง ซื้อรถใหม่
ยกเว้นบริษัทที่เป็นรูปการจัดการสมัยใหม่ถูกไหมใช้ จี พี เอส ใช้อะไรเนี่ยอันนี้เขาบอกว่ารถเก่าไม่เอาละมูลค่าความเสื่อมมันหมดแล้วถูกไหมฮะซื้อรถใหม่ดีกว่า
คือมันก็มีกลางเก่ากลางใหม่นะพูดยากเนาะ
ใช่ใช่ครับ มีลูกมีตลาดหลายกลุ่ม
บางครั้งรถมันแค่ห้าปีเองอะ
ตลาด ใช่
แล้วคุณบอกให้ซื้อรถใหม่แล้วรถเก่าไปทำอะไรขายทิ้ง
นั่นนั่นน่ะสิก็ต้องไปแปลง
ก็เสียดายก็เลยก็ลองรถใหม่รถเก่ามาดัดแปลงไหมมันก็มีก็เหมือนสมัยก่อน
อันนี้
เอ็น จี วี ก็เหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับเหมือนกัน
มันก็ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะเปลี่ยนเป็นทันทีเขาก็ไม่เปลี่ยนมันก็เป็นตลาดหนึ่งที่เราเป็นไปได้แล้วผมก็คิดว่ามองว่าอนาคต อี วี เนี่ยนะรถบรรทุกนะเราไม่พูดถึงรถบัสนะรถบรรทุก
ครับ
อี วี เนี่ยนะมันยังอีกนานเหมือนกันนะอาจารย์ว่านานไหม
ผมว่าไม่เกินห้าปีเขาบอกสิบปีผมคืออย่างนี้นะฮะ
เพราะอะไรอ่ะ มั่นใจว่ารถบรรทุกจะเป็น อี วี ทักกี่เปอร์เซ็นต์
มันอยู่ที่ว่าคนที่นำไปก่อนเนี่ยนะเขาไปรอดไหม
อืม
หมายถึงว่าคุณภาพรถความทนทานถูกไหมฮะ
อ๋อมันยังมีพวกทดลองใช้
เขาเรียกเอาหนูลองยาไปก่อน
อ่าทดลองยา
<laughs> ผมยังวิ่งได้อ่ะกฎหมายไม่บังคับถูกไหม
เออเออเออ
สมมติว่ารัฐบาลยืดกฎหมายยูโรยูโรยูโรสี่ยูโรห้าไปอีกสามปี
เออ เออมันก็นี่กับตัวนี้ก็มีส่วนนะ
มีส่วนครับ
ถ้าประกาศมาตู้มนี่นะค่ารถแพงก็ไม่เท่าไหร่นะ
ถูกถูก
มันประกาศแล้วป่ะเหรอ
ตอนนี้ยังยูโรสามอยู่ฮะ
ใช่แล้วมันจะประกาศเมื่อไหร่
ยูโรสี่จริงๆเนี่ยเท่าที่ข่าวมาเนี่ยเขาจะประกาศเป็นยูโรห้าเลยแต่ยังไม่ประกาศยังครับยัง
วันไหนอ่ะ อ๋อนี่ยังหลอกลวงประชาชนอยู่
ช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่
ไร้สาระโควิดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถ
อาจอาจจะไม่ ไม่มันมันเป็นเรื่องของว่าถ้าเขาประกาศเนี่ยรถมันแพงขึ้นถูกไหมฮะ
อ่าใช่
อย่างตอนนี้แค่น้ำมันแพงเนี่ย
รถมันแพงขึ้นก็ยอมรับมันไปเถอะแล้วแต่สิ่งสำคัญคือแล้วคนตายมันไม่ไม่ยอมรับ <laughs> คนที่สูดมลพิษทุกวันนี้บอกว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่นะ
มันมันมันลดลดระดับเป็น step ไงเพราะเขาลดถึงยูโรสามแล้วไงถูกไหมฮะมลพิษมันต่ำแล้ว
ยูโรสามมาสิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อวานที่ไหนนะสิบกว่าปีนะตั้งแต่ผมโอ้โหเด็กๆเลยนะ
แต่ปิกอัพเป็นยูโรสี่แล้วพวกปิกอัพพวกมอไซค์มันเขาเขา
ยูโรสี่ก็ยังแย่อยู่นะเขาไปยูโรหกไปแล้วอ่ะ
step ยัง นั้นของฝรั่งใช่ไหม
เออตอนนี้ปัญหาคือทำไมเราไม่เป็นยูโรหกทีอ่ะ
นโยบายรัฐบาล
อ่างั้นก็เป็นเป็นก็กลับไปเรื่องนี้นะเราไม่ได้พูดเรื่องเงินเนาะพูดเรื่องเงินมันอย่างเช่นชีวิตอย่างนั้นแปลว่าชีวิตคนเราไม่มีค่าดิเอาเงินซื้อมาเลยไหมมันไม่ใช่มันก็ต้องชีวิตคนก่อน
นะ นะ อืม อืมไม่ใช่ อย่างอย่างสมมติว่าสมมตินะปีหน้าหรือปีนู้นเขาประกาศยูโรห้า มารถ อี วี มันมาพอดีมันจะเป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าไงจะเอาอะไรถูกไหมฮะ
ราคา ขึ้นขึ้นกี่แสน
ถูกไหมฮะ
โดยประมาณห้าแสนได้ไหม
สามสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตอนนี้คุณธานีไม่ไม่ใช่อย่างนี้คุณธานีดูนะฮะไอสิ่งที่เพิ่มมาในยูโรสี่
<laughs> ไม่ถึงมั้ง เออ
ห้าหนึ่งไอตัวเขาเรียกว่า
เออ
ดี พี เอฟ Diesel Particulate Filter คือ
เออเออ
ตอนนี้ไอตัว น็อก ตัว ซี โอ เอส ซีพี
เออ
เอ็ม เอาอยู่แล้วถ
เออู
กไหมฮะยกเว้น พี เอ็ม ตัวเดียว
เออ
พี เอ็ม เนี่ยพอเป็นยูโรสี่ยูโรห้ามันต้องละเอียดขึ้นถูกไหมฮะ
ร้อยเท่าอ่ะ
พวกเทอร์โบพวกอะไรเนี่ยไอไอ
<laughs> มันต้องไม่ออกมาเลยอ่ะ
อี จี อาร์ เอาไม่อยู่แล้วอะ
เออ มันต้องไม่ออกมาเลยเออดัก
ต้องไปดักดักแล้วเผาไง
ไอ้ดักตรงตรงท่อไอเสียเหรอ
ไอตัวนี้ก็แพง ไอเขาเรียกว่าไอคล้ายๆไม่ใช่ catalytic นะ
เออ
มันมีตัวนั้นก็คือตัวดี
ตัวกรองอะเรียกเรียกตัวกรองง่ายๆ
พี เอสตัวกรอง กรองไอเสียกรองแล้วเผา
อืม กรองตัวนั้นคือกรองไอ
ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้าไม่ออกมา
ใช่
ก็ตัวมันแพงเหรอ
กรองแล้วแพงเป็นเพราะว่าบางเทคโนโลยีใหม่คือมันใช้ยูเรีย
อ๋อเข้าใจเคยเห็นอยู่
ใช่ไหมตอนนี้ออสเตรเลียใช้อยู่รถยูโรยูโรสี่ยูโรห้า
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นอยู่ยูโรยูโรซิกอ่ะคือทั่วโลกเขาก็ทำได้นะ
ถูกไหมฮะ นี่คือต้นทุน ต้นทุนมันสูงไงครับ
ต้นทุนสูงก็สูงไม่แต่แล้วคุณ
นะ
ชีวิตคุณมีค่าไม่มีค่าหรือไงมันไม่ใช่อ่ะ
มันมันมีค่าแต่ว่าความความพอไม้ในบ้านเราถูกไหม
อันนี้ไม่ใช่ compromise ชีวิต
ถูกไหม
ชีวิตคน compromise ไม่ได้
ถูกไหม ถูกไหม เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาประกาศไปนานแล้วมันมีหลายเรื่องที่
อันนี้คือสิ่งที่คนไทยต้องพยายามคิดนะครับ
อืม อืม
ชีวิตคนไม่น่า compromise นะครับ
อืม
เราตายเร็วอีกสองปีอ่ะกับไอ้เงินแค่ไม่กี่แสนบาทอันนี้ผมก็เลยไม่คิดว่าคนจะคิดเอาชีวิตคนไปต่อรองกับเรื่องเงินเนาะอันนี้สิ่งที่ว่า Euro six เนี่ยมันมันเป็นสุดท้ายแล้วเนาะ
ยูโรห้ายูโรสามสี่ห้าหก
อ่า six ก็คือไม่มีแล้วเนาะ
มาเลย six ก็คือตอนนี้เป็น อี วี หมด
เอ่อจากนั้นปัญหาคือ six ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเนาะเพราะเป็น อี วี ก็ไม่มีพูดถึงมันแล้วเนาะ คราวนี้ปัญหาของเราบ้านเราคือเขาปล่อยอยากดูสามยูโรสามยูโร six สมมตินะ
อืมยูโรห้ายูโรห้าเออสามเป็นห้า
ให้ อ่าไม่ไม่เอา Euro six เลยเอาสุดท้ายเลยเหมือนยุโรปเลยอ่าเหมือนญี่ปุ่นเลยแล้วสมมติว่ารถมันขึ้นราคาไป
เนี่ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ขึ้นไปอีกล้านบาทมันก็จะเข้ากับ อี วี ใช่ไหมแล้วก็ไปใช้อีวี
เพราะว่ากฎหมายต่อไปมันไม่ใช่เฉพาะยูโรไอเสียนะมีเรื่อง
ดีกว่าดิ
อี บี เอส อ่า ไอ บี เอส ถูกไหมการลดเลื้อยออกนอกเส้นทางมีระบบ safety ต่างๆที่บังคับโดยขนส่งก็จะมาเป็นระยะระยะไง
อันนี้ผมคิดว่าเราคนไทยเราควรจะตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าสุขภาพของส่วนรวมเนาะเราก็ไม่ควรจะไปคิดถึงเรื่องเงินมากจนจนถึงกับว่าถ้าสมมติรถมันขึ้นราคาเขาก็ขึ้นค่าขนส่งเนาะขึ้นค่าขนส่งคุณก็ขึ้นค่าแรงมันก็ต้องทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันอ่ะเราจะเป็นคนจนตลอดชีวิตไม่ได้ไงเราก็ควรจะพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นอันนี้
นะ ครับ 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 ครับ
อี วี conversional ของเราเนี่ยเราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าการผลักดันนโยบายรัฐภาครัฐเนาะรัฐบาลมีส่งเสริมไหม
มีครับ มีแพ็กเกจอยู่นะอย่างรถเก๋งนี่ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะในแง่ของไอ้
อืม อืม
conversion เนี่ย
อืม
ยังไม่ชัด
ที่จริงเขาทำตัวนี้เนี่ยกับส่งเสริมให้สุขภาพดีขึ้นนะเพราะว่ารถเก่ามันจะได้หายไปไง
นะครับ เขาเรียกมันเป็นการกลืน
เออ
ค่อยๆเปลี่ยน
เออมันเป็นผลดีกับประชาชนเนาะในเมื่อรถเก่าคุณเก่ามากแล้วเนี่ยถ้าคุณจะใช้อยู่นะก็คุณก็ไปเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเสียเออถ้าคุณอยากใช้อยู่ใช่ไหมบางคนก็ชาร์จสิกไงรถโอ้ใช้มาตั้งนานแต่เครื่องมันก็หาซ่อมยากแล้วอะไรแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเสียหรือแม้กระทั่งคนที่เขารถสมมติที่เชียงใหม่นะเขาวิ่งในรถในคูเมืองวิ่งรถแดงรถอะไรพวกเนี้ย
ครับ
คุณก็เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าให้หมดเสีย
ครับ
คุณเสียดายรถคุณก็รถอะมาแปลงแสนห้าแปลงเป็นไฟฟ้าเสียไม่ต้องวิ่งเร็วไปไหน <laughs> ก็วิ่งในเมืองมันก็ทำได้ไงขอให้มีรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้เขาทำ
มันต้องมีเขาเรียกว่าไอ้ทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร
ใช่
ในขณะเดียวกันมันต้องมีตัวอื่นที่
ใช่
support เขาในเรื่องของ finance ในเรื่องของ
ค่าใช้จ่ายมันแพงมันก็ต้องมีเงินเข้ามา
การ maintenance นะ
support
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่จริงๆรถใหม่ผมยังไม่เห็นด้วยเลยนะถ้าไป support ผมต้อง support รถเก่าเนี่ยเพราะว่าเหตุผลก็คือรถเก่าคุณหายไปหรือไม่ก็คุณเอารถเก่ามาขยำทิ้งคุณเอาไปเลยแสนห้าอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ซื้อรถไฟฟ้าไปอย่างเงี้ยผมว่าเออมันเข้าท่า
แต่ ยัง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 มองเห็นอยู่
เออ มันก็ทำให้รถใหม่รถเก่ามันหายไปใช่ไหมอย่างอย่างไต้หวันเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะเอารถเก่ามาแลกแล้วก็เอาเงิน support ไปผมว่ามันเป็นอะไรที่มันฉลาดอะความคิดที่ฉลาดเพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้รถเก่าคันหนึ่งวิ่งมันมีผลมากกว่ารถใหม่สิบคันเลยอาจารย์ก็รู้นี่ความรู้ของเราก็พอกันนะฉะนั้นหลักการตรงนี้ผมก็อยากส่งเสริมให้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะในสังคมไทยให้มากขึ้นอันนี้เรามาโฟกัสข้อสุดท้ายนะครับตอนนี้ประเด็นของไอในความเห็นของอาจารย์ชัยมงคลนะครับ
ครับ
อี วี conversion เนี่ยรถบรรทุกนะมันจะมีโอกาสเกิดไหมในในใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆนี่ผมว่าอย่างเหมือนสมัยที่เราทำไอ้ตัว
อืม
ซี เอ็น จี
อืม
เอ็น จี วี conversion น่ะ
หลายปีอยู่เนาะ
มันจะมีรองอยู่เป็นกลุ่มๆไป
อืม
แล้วก็ปากต่อปาก
ปัญหาอันที่หนึ่งเลยที่จะทำให้มัน อี วี conversion มันไม่เกิดคืออะไร
คือในเรื่องของ station ที่สำหรับชาร์จไฟ
ชาร์จไฟ อ๋อ
นะแล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จไฟถูกไหมฮะโลจิสติกปัจจุบันเนี่ยนะเวลาเขาขนส่งเนี่ยเขาใช้
อ่า อืม
control ด้วย
อืม
โปรแกรมถูกไหมฮะ
อืม
รถคันไหนเขาเรียกกันบอก milk run อ่ะคันไหนว่างวิ่งไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกไหมฮะอันนี้ถ้ามันติดด้วยระบบการชาร์จไฟเนี่ยการคำนวณโปรแกรมการขนส่งเนี่ยมันมันมันช้าเสียเวลา
อืม อ่า เวลาในการชาร์จมันนานไป
ถูกไหมฮะมันได้ในเรื่องของ economy ในเรื่องของประหยัดน้ำมัน
อืมอืม
เรื่องของมลพิษถูกไหมฮะ
อืมอืม
เรื่องของไอการค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงระยะยาวแต่ว่าณปัจจุบันที่ facility มันยังไม่ครบอ่ะมันจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ผู้ประกอบการพิจารณาว่าบางครั้งอาจจะเป็นว่าถ้าเป็นสินค้าเพศนี้เอา อี วี ไปวิ่ง
อืมอืม
นะวิ่งจากแหลมฉบังมา
อืม
มาลาดกระบังถูกไหมวิ่งแค่นี้แต่ถ้าเมื่อไหร่วิ่งไปเชียงใหม่เอารถรถน้ำมันวิ่งเหมือนสมัยก่อนที่เรามีการผสมผสานกันถูกไหมฮะอีกอันนึงปัจจัยงานคือคนขับ
อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่า คนขับทำไมอ่ะ
คนขับ <laughs> มันเหลืออะไร เหลืออะไรครับ
มันไม่มีน้ำมันจะกินนะ <laughs> คือตอนนี้ประเด็นคือไฟฟ้ามันโกงไม่ได้ละ
ใช่ไหมปัจจัยหนึ่งในการในการใช้รถบ้านเราเนี่ยจากว่าโลจิสติกเนี่ยมันเป็นขนส่งทางบกถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ใช้รถบรรทุกเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หัวใจรถบรรทุกคือคนขับครับถูกไหมจริงไหม
อันนี้จริงๆแล้วมันคงเป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยนอ่ะก็ให้เงินเยอะเขาหน่อยสิให้เงินเขาเยอะหน่อยก็ไฟฟ้าก็ประหยัดแล้วก็ให้เงินเขาเยอะหน่อยต้นทุนคุณก็ไม่ได้ไปไหนเราเพราะว่าน้ำมันเขาก็กินคุณไปแล้วไงเป็นค่าแรงไงก็เพิ่มค่าแรงก็เหมือนกันแหละ
ใช่ อืม ครับครับ ใช่
สรุปแล้วก็คือประเด็นคือว่าอุปกรณ์เป็นประเด็นปัญหาไหมอุปกรณ์ที่ใช้เช่นแบตเตอรี่เช่นมอเตอร์เนี่ยประสิทธิภาพมันตอนนี้มันทำงานได้จริงตามที่ต้องการหรือเปล่า
คือมันเป็นมันมันเป็นช่วงสตาร์ทอัพไม่มีใครรู้ว่าจะยาวหรือสั้นผมว่าในแง่ผู้ประกอบการเนี่ยนะถ้าเขาเลือกใช้เขาจะมาเอาผสมกันแล้วก็เทียบกันแล้วก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าผมใช้คันนี้คันนี้เป็นยังไงถูกไหมเหมือนที่ผ่านมา
คือวิจัยพัฒนาอยู่
ไม่ใช่ครับไม่มีใครจะเปลี่ยนมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถูกไหมฮะเพราะในแง่ของผู้ประกอบการรถบรรทุกเนี่ยที่มีคันเดียวเสร็จมีสองมีสามคันที่เขาช่วยเหลือกันถูกไหมในการหาเงิน
อ่าโอเค อ่า อ่าเข้าใจ คือต้องมีผู้ประกอบการที่กล้าเสี่ยงเออเป็นผู้บุกเบิก
ถูกไหมใช่ แล้วแล้วก็จะมาบอกเพื่อนว่าเป็นยังไง
แล้วก็จะมีการปากต่อปาก
ใช่
ถ้าดีแล้วก็บลูรูเต็มไปหมดเลยถ้าไม่ดีก็ก็เลิกกันไปอันนี้คือสิ่งที่เราเจอมากเยอะแล้วในชีวิตก็คือว่าในธุรกิจเนี่ยมันมันจะต้องมีดูลองยาเนาะทดสอบกันก่อนเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะจบแต่ผมในในความคิดส่วนตัวนะผมคิดว่ายังไงไงมันก็ต้องเกิดแต่ว่ามันจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นมีศักยภาพ
ใช่ใช่ใช่ มัน มัน มันมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นอย่างรถแก๊สถูกไหม
อืม
ทำไมคุณธานีจะต้องให้ลูกน้องมาถ่ายน้ำออกเพราะอะไรเราไม่รู้ไงมันมีน้ำอยู่ข้างในถูกไหม
อันนี้เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
ถูกไหม ถูกไหมมันมีอะไรบางอย่างที่จะเจอระหว่างทางแต่ช่างไทยนี่เก่งถูกไหม
ผมก็มั่นใจนะว่าคือประเทศเราเป็นประเทศที่ขาดแคลน
ถูกไหม ครับ ใช่
แม้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตไง
ครับ
เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ของที่มันมีอยู่ให้นานที่สุด
ใช่ครับ
เออมันก็เลยทำให้เรามีความสามารถพิเศษจริงๆความสามารถพิเศษนี่ก็เกิดจากความไม่มีนั่นแหละ
ใช่ เกิดจากอะไร
เออ เราไม่สามารถซื้อของใหม่ได้ไง
การ เกิดจากการแก้ปัญหา
เออแล้วก็เลยต้องแก้ปัญหาไป
อืม
อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของที่เราผ่านมาเนาะแต่ผมก็อยากให้คิดคนไทยคิดว่าในอนาคตเราจะต้องเป็นคนที่ซื้อของใหม่ไม่ใช่คิดแต่ใช้ของเก่าเนาะเพราะว่าการใช้ของเก่าก็คือคนไม่มีไงไม่มีก็คือคนจนไงเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนรวยคือพยายามซื้อของใหม่แต่พูดไปพูดมาอย่าโดนด่านะ <laughs> เพร <laughs> แต่หลักการจริงๆมันเป็นอย่างนั้นของที่มันพังแล้วเนี่ยไปทิ้งแล้วซื้อของใหม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีของใหม่เราก็ใช้ของเก่าก็ต้องพยายามทำให้มันใช้ได้อันนี้เป็นหลักการทั่วไปแล้วครับอันนี้สุดท้ายอาจารย์มีอะไรข้อสรุปไหมฮะว่าการจะเปลี่ยนรถเป็น
ครับ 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 ตอนนี้ครับผม
อี วี โดยเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยออกเนี่ย
ถ้าที่ผมตามมาเนี่ยในการพิจารณาจะเปลี่ยนเนี่ยนะ ต้องหาข้อมูลก่อน
ครับ
หลายๆทาง compare อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าอันนี้เข้ามาอันนี้มาลองกับผมว่า
ครับ
คือรถรถของเราเนี่ยมันมีมูลค่ารถเนี่ยถ้าล้อหมุนเราได้ตังค์ถูกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยถ้ามันใช้ได้แม้การจอดห้าวันสิบวันเนี่ยรายได้มันหายไป
ครับ
ถูกไหมฮะถ้ามีการชดเชยได้มันจบถ้าหาข้อมูลครบแล้วเนี่ยแล้วค่อยพิจารณาลอง
ครับ
ถ้าจะลองเปลี่ยนเนี่ยผมคิดว่าเถ้าแก่หลายรายคงไม่เปลี่ยนทั้งหมด
ครับ
ก็ทดลองเปลี่ยนคันหรือสองคันโดยโดยโดยเฉพาะ
ครับ
อี วี เนี่ยเหมือนสมัยก่อนที่เราเปลี่ยน N A เอ็น จี วี conversion ถูกไหมฮะ
ครับ
สิบคันเปลี่ยนสองคันห้าคันเปลี่ยนหนึ่งคัน
ทดลอง
ถูกไหมฮะพอมันได้ผลแล้วมีการเรียนรู้ในเรื่องของการปรับแต่งการซ่อมบำรุงปุ๊บพอมันนิ่งปั๊บเขาถึงกระโจนใหม่และเป็นที่มาว่าจากนั้นค่ายรถถึงเอารถ
ครับ
ซี เอ็น จี หรือว่ารถ เอ็น จี วี มาใช้
ครับ
อันนี้ อี วี ก็เหมือนกันถูกไหมฮะผมว่าทั้งค่ายฝรั่งของญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยเขาก็รออยู่ตอนนี้แนวหน้าคือค่ายจีนถูกไหม
ครับ
ถูกไหมถูกไหม
อันนี้เป็นตรรกะแล้วครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าจีนเขาทำอะไรเร็วแต่ผมไม่ได้บอกว่าจีนดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าถ้าทำอะไรเร็วฉะนั้นการทำอะไรเร็วก็อาจจะมีข้อผิดพลาด
ถูกไหม ครับ อืม ครับ
แล้วข้อข้อบกพร่องเหมือนกันเราต้องลองลองทดลองผิดลองถูกไปเราก็ดีลกับจีนมาเยอะเนาะก็รู้ปัญหาเขาเนาะ
ในฐานะคุณธานีอยู่ญี่ปุ่นมานาน
ครับ
ญี่ปุ่นไฮบริดก็มี
ครับ
ตัดเครื่องยนต์ออกมันก็เป็น อี วี ทำไมญี่ปุ่นไม่ทำ
ครับ
อี วี เพราะอะไร
อ๋อมีเหตุผลครับมีเหตุผลก็คือว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนแบบนี้แหละครับ
ใช่ไหม
<laughs> คือคือเขาเขาเขาไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ทำ
นั่นน่ะดิ
เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาลงทุนไปเยอะแล้ว
อืม
กับเครื่องยนต์
อืม
ลงทุนมามหาศาลถ้าเขาจะเปลี่ยนมาอีกฟากหนึ่งอ่ะแล้วที่เขาลงทุนไปล่ะ
เอ่อ อันนี้คือคำตอบที่ทุกคนถามใช่ไหม
เออ
ญี่ปุ่นไม่ทำละไฮบริดเนี่ยวิ่งอยู่ทั่วโลกใช่ไหมแค่ตัดเอาเครื่องยนต์ออก
เออเออ เออ
เอาเอาแบตเตอรี่ใหญ่หน่อยจบแล้ว
เออ เขาลงทุนไปเยอะแล้ว
ใช่ไหม
แล้วคุณจะให้เขาเอาที่ลงทุนทิ้งไปแล้วก็มาเริ่มใหม่อย่างนี้เหรอเหมือนเหมือนอาจารย์มีบ้านใหญ่โตมโหฬารน่ะอาจารย์บอกให้ทุบทิ้งย้ายบ้าน
เออ อ่า ทุบทิ้ง ใช่ไหมอืม
มัน มันอะไรเนี่ยมัน มันไม่ใช่ไงก็นี่คือเหตุผลมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับก็คือผมลงทุนมาโอ้โหสร้างบ้านใหญ่โตแล้วคุณบอกว่าไปสร้างบ้านใหม่แล้วบ้านนี้ไม่อยู่แล้ว
อืม
มันไม่ได้ไงก็เขาลงทุนเทคโนโลยีเครื่องยนต์เนาะอย่างโตโยต้าลงทุนมาโอ้โหมี อี เอฟ ไอ มีอะไรเครื่องยนต์พิเศษอะไรแล้วถ้าซัพพลายเออร์เขาเป็นแสนแสนรายเนี่ยที่ส่งชิ้นส่วนให้เขาเนี่ยจะไปไหนอะ
ถ้า
เจ๊งทั้งระบบไง
ถ้าไป chain after sale มีเยอะเนี่ยขาย
ใช่ช่างอ่ะช่างซ่อมตายหมดฉะนั้นไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าถ้าเขาเปลี่ยนเมื่อไหร่เขาก็เอามีดฆ่าตัวเองอย่างนี้เลย
ช่าง อืมอืม
อันนี้คือง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมาก
ไอไอตัว อี วี อีกตัวหนึ่งที่มองคือ fuel cell ที่ใช้ไฮโดรเจน นั้นโอกาสได้เกิดไหม
Fuel cell นี่ก็เป็นอีกอีกโจทย์หนึ่งเราต้องมาคุยกันรอบหน้า Fuel cell หรือ
ใช่ไหม ใช่ไหม
Fuel cell เนี่ยมันเป็นมันเป็นลักษณะที่มันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะแต่ว่าผมก็เห็นด้วยนะไม่ใช่ไม่เห็นด้วยเออผมก็เคยดูมาแล้วว่ามันเป็นไปได้
ครับ อืม อืม
แต่ว่ามันเป็นไปได้นี่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายอีกล่ะอาจารย์เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง
ครับ
Fuel cell กันคลิปหน้าเนาะ
ครับครับ
วันนี้ก็เอ่อเข้าใจคร่าวๆนะครับแล้วเราอย่าเอารถตัวจริงที่เป็น
คร่าวๆคร่าว
conversion มาให้ดู เดี๋ยวเราเราทำเสร็จเมื่อไหร่เราจะมาดู ตอนนี้ยังไม่ได้ทำแต่คิดว่าในอนาคตเราใกล้ๆนี้เราจะต้องมีตัวอย่างรถ conversion ขึ้นมาให้ท่านท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ
ครับ
อะไรคือ conversion ที่ที่ดัดแปลงมานะครับ ก็เป็นข่าวที่เรานำเสนอท่านผู้ชมวันนี้ก่อนว่ามีระบบอย่างนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีคนผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ชัยมงคลมีความรู้ความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์หลายสิบปีเนี่ยมั่นใจว่าทำได้แน่นอน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพตลาดแล้วก็สภาพนโยบายรัฐบาลด้วย วันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB MOVE นะคะ